ถ้าหากการสอนนะไม่ว่าวิชาใดๆก็ตามเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นจากยากเนี่ยเด็กก็จะรู้สึกว่าปฏิเสธอยู่ในใจละเพราะฉะนั้นต้องเริ่มจากง่ายไปหายากพอเขายอมรับแล้วว่าเอ้ยมันไม่ยากแล้วบวกความสนุกเข้าไปเขาก็จะมีความรู้สึกว่าสนุกกับมันนะท้าทายน่าเข้าไปให้ลึกกว่านี้หรือสูงกว่านี้ค่ะ ปัญหาในการเรียนการสอนบทร้อยกรองภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งครูทุกท่านจะประสบกับปัญหาที่เหมือนกันเพราะว่าขนาดการเรียนบทร้อยกรองภาษาไทยนะคะก็ยากแล้วนะคะทีนี้เราต้องมาสอนบทร้อยกรองภาษาอังกฤษอีกยิ่งยากมากยิ่งขึ้นว่าจะทำอย่างไรให้เด็กเข้าใจความหมาย concept หรือฉันทลักษณ์ของบทร้อยกรองนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็ใช้ความพยายามมาหลายปีนะคะที่ว่าจะทำอย่างไรให้เด็กเรียนรู้เรื่องและก็รักที่จะเรียน Today we will learn about or we will enjoy the English poetry. You learn the poetry, the Thai poetry already, right? But is it difficult?
Yeah.
It's difficult.
Very, very, very.
Thai poetry, the โคลงฉันท์กาบกลอน Isn't that difficult? Very. Oh wow. But you have to learn English poetry. But don't worry, you will enjoy that. You will enjoy that. I promise you. Okay? สำหรับในแนวคิดของดิฉันนะในเรื่องของขั้นตอนการจัดการเรียนรู้บทร้อยกรองภาษาอังกฤษนั้นนะคะทุกครั้งที่เราจะเริ่มสอนบทประพันธ์ใหม่นะคะดิฉันจะต้องเริ่มต้นดึงความสนใจจากเด็กก่อนนะคือขั้น warm up ส่วนใหญ่เนี่ยดิฉันก็จะถามเด็กเด็กจะชอบเป็นเพลงมากกว่านะก็เลยพยายามที่จะหาเพลงที่นำมาจากบทร้อยกรองแล้วมาใส่ทำนอง แล้วก็ทำเป็น blank ให้เขาก็คือคำตกตกหล่นหล่นทำไมต้องตกตกหล่นหล่นก็เพราะว่าต้องการเช็ค concentration หรือความตั้งใจความสนใจของเขา So I will show you or let you listen to some kind of song and then try to listen to it and think about the meaning and try to imagine about what happened in this song. Okay?
And this song for the love of a dear little girl.
ลองดูซิอะไรขาดหายไปใน lyrics นี้เขาเรียกว่า song lyrics นะเนื้อเพลง How many blanks that you can fill up? 9, 8. You got 10? Really? ผ่านจากกระบวนการ warm up แล้วนะคะ ดิฉันก็จะให้เด็กรู้คำนิยามนะที่จะใช้ในการเรียนบทร้อยกรองนะคะ เขาจะรู้ว่าคำนี้เรียกว่าอะไร แล้วก็ประเภทของโคลงแต่ละชนิดให้ได้เรียนเข้าใจเป็นคอนเซ็ปต์ Poetry is an imaginative. So imaginative came from imagine. Very good. But doesn't mean in Thai imagine. Oh, very good. You are very clever, huh? So the meaning of poetry is imaginative, written art form. Like they have a form. Many, many form. But in your level, we may learn about free word form, haiku, acrostic, narrative, but not all lots of that. But you have to understand about the poetry. Okay, let me show you one type of poem or poem we call free words. What does free mean? Free. อิสระ The words คำหรือวลี เพราะฉะนั้นเราก็จะแต่งโคลงแบบนี้ง่ายที่สุดเลยคืออิสระ the free words. So I would like you to learn about one kind of free word poem. The theme or the topic of the poem we call a bad day. Bad day. Yes, a bad day. It's about a very bad day of a man. สำหรับตัวดิฉันเองนะคะในการสอน free word หรือโคลง free word นั้นดิฉันก็สร้างสื่อขึ้นมาก็เปิดให้เขาดูก่อนเลยค่ะเอาการมองเห็นก่อนเลยทีนี้การมองเห็นนั้นนะก็ เป็นการกระตุ้นนะ
And missed my train.
จะเห็นว่าจาก สื่อนั้นก็ยินเสียงตามมาประกอบกับการสอนนั้นเราไม่มีความจำเป็นต้องสอนคำศัพท์เลยเราก็พิมพ์ซับไตเติลเข้าไปในนั้นเลยเด็กเห็นภาพใช่ไหมเข้าใจคำศัพท์ครูก็ไม่ต้องมาเสียเวลาสอนศัพท์อีก
And missed my train. Slipped on the sidewalk, slipped on the sidewalk in a pouring rain.
Slip on the sidewalk.
Skinned my knees.
Sprained my ankle. Sprained my ankle.
สำหรับสาเหตุที่ดิฉันเลือกบทร้อยกรอง เรื่อง A Bad Day เนี่ยนะคะมาสอนนักเรียนก็เพราะว่าหนึ่งมันให้ความรู้สึกตลกขบขัน
Broke my glasses.
มันเป็น step แรกอะนะที่จูงใจเด็กอะว่าอุ้ยตลกดีตลกดีแล้วจะเป็นยังไงต่อไปอีก เรียกว่าใส่ sense of humor ให้เขาก่อน เมื่อเขาเพลิดเพลินเขาก็ต่อไปจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะภาพมันเห็นเด่นชัดด้วย
Slipped on the sidewalk.
What does it mean a skin his knee
Slipped on the sidewalk in a pouring rain.
In Thai please?
Skinned my knee.
ถลอก skin skin ผิวหนังนะ skin his knee ผิวหนังถลอกใช่ไหม Very good.
Bought a pen. Bought a pen that didn't write. That didn't write. Took it back and had a fight. Took it back and had a fight. Went home angry. Went home angry.
สำหรับผลของการใช้สื่อ CAI ประกอบการจัดการสอนนี่นะคะ เด็กเนี่ยนะคะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะที่สำคัญคือเขาเข้าใจเกิดภาพพจน์นะเกิด concept และสามารถสรุปค่ะที่ฉัน ภูมิใจก็คือ
Locked the door.
สามารถสรุปบทร้อยกรอง ได้หรือแปลบทร้อยกรองได้เนี่ยซึ่งมันเป็น
Locked the door.
step ที่ยากมากที่จะให้เด็กถอดความหมายออกมานะคะแต่พอใช้สื่อแล้วเขาถอดความหมาย ได้
Crawled into bed.
สรุป concept ได้
Crawled into bed.
ให้เขียนเป็น concept map ก็ได้ ให้มายืนเล่าให้เพื่อนฟังก็ได้ ตอบคำถามก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเราสามารถเช็คความเข้าใจเขาได้หลายรูปแบบ หลังจากเราใช้สื่อประกอบการสอนนี้ What did he do with the pen?
Took it back and had a fight.
It means that he took the pen
Took it back and had a fight.
back to his home.
No.
To where?
To stationery
To stationery store.
store.
Yeah. Took it back. Only one pen. He took it back to the stationery store and had a fight. You tell me that had a fight. He fighting?
No.
No. What does it mean with had a fight?
ต่อเถียงเถียงกับ
In Thai, เถียงค่ะเถียงค่ะ Argue, argue. Yes. เถียงกันนะคะไปเถียงกับคนขายนะ In English we use argue,
Argue.
argue,
Argue.
argue with
Argue.
the lady
The lady.
who sell a pen, right? <laughs> You know who she is?
Teacher.
Is she beautiful?
<laughs> Yes, very beautiful.
จริงใจจริงใจ หลังจากที่ฉันสังเกตดูแล้วว่าเด็กส่วนใหญ่เข้าใจแล้วนะเดี๋ยวฉันก็อยากจะเช็คความเข้าใจเขาอีกครั้งหนึ่งวิธีการให้เขา จับกลุ่มนะแล้วก็ทำ concept mapping โดยการเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะให้ถูกต้องทีนี้ประกอบกับวัยรุ่นเขาชอบที่จะใช้การ drawing coloring เดี๋ยวฉันก็จะเปิดโอกาสให้เขาระดมความคิดแล้วก็สร้างเป็นผังมโนทัศน์ขึ้นมานะแต่ละกลุ่มก็ทำไปแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันโดยการนำเสนอหน้าชั้นเรียนเด็กก็จะเกิดความกระจ่างมากยิ่งขึ้นในการเรียนบทร้อยกรอง A Bad Day นั้น
Skin my knee L Sprain. The first one he overslept. Okay, and you is right picture.
แล้วจะมีต้องเขียนไหมว่าช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ไปตาม
มันก็ไปตามลำดับไปตามช่อง
เฮ้ยเขาต้อง
ก็เขียน
บันไดงูดิคือ
ใช่ต้องมีช่อง
ก็เขียนไปเลยแค่นี้เอง
ใช่ใช่
The first one, he overslept and he missed his train. And then he slept on the sidewalk.
Broken the glasses, lost the key, got stuck in the elevator, kicked it twice, stubbed the toe.
He took it back and had a fight. And then he went home angry.
หลังจากที่เราวัดความเข้าใจของเขาโดยการร่วมกันสรุปเป็น concept mapping แล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยเข้าใจจริงๆใช่ไหมเราก็ลองให้เขาทำงานเดี่ยวก็ให้เขาเขียน free word นะด้วยตัวเขาเองกี่บรรทัดก็ได้ตามที่เธออยากจะเขียนเพราะเขารู้หลักการแล้วเนี่ยว่าโครงอิสระคือเขียนยังไงก็ได้ไม่ต้องมีสัมผัสมีกี่บรรทัดก็ได้เขาก็จะพยายามทำจนได้ตามศักยภาพของเขา
My favorite is red rose. I love red rose. It makes me feel happy because red rose means so much for me. Thank you.
My friend is everything to me. I need to tell everyone in the world. I love you, my best friend.
In the morning there is a sun. In the night there is a moon. In my heart always having you.
ตอนเช้ามีพระอาทิตย์ฉันใด ตอนกลางคืนมีพระจันทร์ฉันนั้น ในใจฉันมีแต่เธอ
การเรียนบทร้อยกรองภาษาอังกฤษเหรอคะตอนแรกก็คิดว่าน่าจะยากนะคะ เพราะว่าภาษาไทยหนูก็ยากมากเลยค่ะ ว่าสอนมาก็ไม่ค่อยเข้าใจบางทีก็แบบยังงงๆอยู่นะคะ ภาษาไทย แล้วก็มาเรียนภาษาอังกฤษคงยากมาก แต่ครูเขาสอนดีค่ะ แบบหนูคิดว่าตอนนี้คงภาษาอังกฤษง่ายกว่าภาษาไทยแล้วค่ะ
ครูทำให้เราเห็นภาพ ออกมาให้เห็นภาพทำให้เราจำได้ดีมากยิ่งขึ้น มีทั้งภาพมีทั้งเสียงครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราจำดีมากขึ้นผมคิดว่าอย่างนั้น เป็นหนังสั้นบ้าง เป็นชีตเป็นแผ่น เป็น mind map mind map summarize กับ concept map อย่างเงี้ยครับ
สนุกขึ้นนะคะ เพราะว่าอาจารย์เขามีสื่อประกอบที่น่าสนใจทำให้นักเรียนกระตุ้นให้นักเรียนอยากเรียน เพราะว่าถ้าให้นักเรียนแบบถ้าครูมาสอนเฉยๆครูบอกให้ฟังเงี้ยถ้านานไปเราก็จะลืมเงี้ยใช่ไหมคะแล้วถ้าเราได้เห็นภาพเห็นเสียงร้องเพลงประกอบอะไรเงี้ยมันจะดึงดูดให้เราสนใจจะทำให้เราจำได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
เวลาสอนเนี่ยครูเขาจะไม่ค่อยจะเครียดนะคะเขาจะสื่อสารเองแบบคล้ายกับพี่สอนน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ประมาณว่าใกล้ชิดกับลูกศิษย์อะค่ะ
ถ้าหากครูภาษาอังกฤษนะ ได้นำกระบวนการนี้เห็นว่ามันใช้การได้นะคะอยากให้นำไปใช้เด็กไทยของเราก็จะมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ